ยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ เอ้ามันโดนกูได้ไงเอ้ย โอ้ชิบหายแล้วโลกกูแตกเฮ้ยจ้า ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในแมครับอีกแล้วนะครับ <coughs> ผมก็ อย่างที่บอกไปว่า ผม จะไปลงเหมือง
EP หน้าก็น่าจะยาวขึ้นแหละเพราะว่าผมจะมาลงถ้ำนะครับ
ซึ่ง ไม่ใช่วันนี้นะครับวันนี้ผมจะมาให้ดูเฉยๆว่า อันนี้คือพิกัดหมู่บ้านที่เราไปเจอกันคลิปที่แล้วนะที่ผมไปเจอหมู่บ้านซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งโคตรสวยคือแบบอยู่กลางภูเขาอะแบบภูเขาล้อมรอบอะสวยมาก เนี่ยผมก็จดพิกัดเอาไว้แล้วก็ ผมทำประตูเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ นี่เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นทางยาวๆโง่ๆตรงนี้ซึ่ง กูได้ยินเสียงแกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมวิ่งมันก็จะ ระแวงหน่อยว่า กูจะตายหรือเปล่าวะ นั่นแหละแต่ครับผม มันไม่มีหรอกแก๊สมันไม่กล้ากับผมอะจริงๆอะ เราเดินมาตรงนี้เราก็จะมี อะไรเนี่ยมึงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ลุงครับขอโทษนะลุงเข้ามาเพื่ออะไรครับไปแล้ว เรื่องของเขาครับปล่อยเข้าไป แม่งอยู่โลกดีๆไม่ชอบแม่งอยากลงนรกซะแล้ว แม่งอยู่โลกดีๆไม่ชอบแม่งอยากลงนรก อัจฉริยะจริงๆอัจฉริยะมากครับนี่ไอ้นี่ก็ออกมาข้างนอกสุดยอดมาก แต่พวกมึงสลับตัวกันเลยฮะ นี่ฮะประมาณนี้แหละประตูเชื่อมผมมีแค่นี้แหละ ทำอะไรดีวะ คือผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรอ่ะผมว่าผมยังไม่มี อารมณ์เล่น Minecraft ตอนนี้วะผมโคตรเบื่อเลยคือ แม่ง Minecraft ธรรมดาเข้าใจไหมคือแบบไม่มีอะไรเลยแบบมันเป็นแบบ Minecraft Original อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไว้ก่อน <laughs> ให้ผมมานั่งขุดเหมืองในเกม Minecraft ธรรมดาเป็นชั่วโมงเนี่ยเอาไว้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามายืดเวลาคลิปกันดีกว่า โดยการ เดี๋ยวเราไป เอาไปทำอะไรดี เอาไป Fighting Go ดีกว่า Fighting Go พวก monster พวกนี้ดีกว่ามาดิ ถือว่าเป็นการ ถือว่าเป็นการยิงเลยยิงเลยยิงเลย กูไปแล้ว ชอบ ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ เอ้ามันโดนกูได้ไงเอ้ย โอ้ชิบหายแล้วโลกกูแตกเฮ้ยจ้า แม่งเอ้ย แม่งกะกูตายเลยนี่หว่า เอ้ยน้อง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 บ้านไหนมีกล่องครับบ้างอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่ใช่ตอนนี้น้องไม่ใช่ตอนนี้มึงหยุดเลยมึงหยุดเลยมึงหยุดเลย อู้ถือพวกด้วยมึงหยุดเลยมึงหยุดเลย อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู มีบ้านไหนมีกล่องครับให้ผมยืมไหมครับฮัลโหลครับพี่ชาย ไม่บ้านนี้มีแต่ brewing stand มีแต่ที่ปรุงยามีแต่ brewing stand ไม่มีเลยเหรอกูต้องมานั่งครับกล่องครับเองว่ะ ให้ตายสิ แม่งเป็นไงล่ะสู้ monster ไหมล่ะแม่งโดนแม่งใส่หน้าแม่งเปิดกูก่อนเนี่ย <laughs> สู้ monster เป็นไงล่ะสู้ monster monster อาจจะฆ่ากู กูไม่ยอมหรอกพวกมึงมามึงมา round two กูมา
Fight!
คิดว่ามึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะดูผมจะให้ skeleton ยิง creeper ตายเว้ย เออเออ เออ เออเออมันจะระเบิดเออเอออ้าว มันระเบิดไปแล้วจบแล้วจบแล้ว ทำอย่างนี้ทำไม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  มีอีกไหมไม่ใช่เช้าแล้วเนี่ย creeper มา มี skeleton อีกไหมครับฮัลโหล ผมว่าไม่น่ามีแม่งมีแต่ creeper เนี่ย เฮ้ยกูมองหน้าพี่แกยังวะอยากเฮ้ยแต่ กูลืมไปเลย กูลืมไปเลยว่ามีมึงเดินตามกูอยู่ ผมว่าผมน่าจะสู้ Enderman ไหวนะจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่เราเรียกกันว่าพื้นที่2บล็อกนะฮะ มามึงมามึงมา เอา เร็ว อุ้ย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  เดี๋ยวเรามาดูอันนี้สักหน่อย ขึ้นไปดูชมวิวสักหน่อย คือขออภัยด้วยนะครับคือมันไม่มี shader คือแบบว่า คือไม่รู้อะผมใส่ shader แล้วมัน bug อะทุกอันที่ผมมีอยู่อะมัน bug อาจจะเป็นกับเวอร์ชันใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาภาพธรรมดาไปก่อน <laughs> เอาภาพธรรมดาไปก่อน shader มันไม่มีนะฮะ ไม่ เดี๋ยวนะ ภูเขาโลกนี่มันผมซิไม่เคยขึ้นนะนี่ ผมยังไม่เคยขึ้นมาเลยนี่นะ คือว่า ตรงนี้เป็นภูเขาน้ำแข็งอะ เป็นภูเขาแบบหิมะ คือน้ำ อ่าฮะ มีแบบว่า มีแพะภูเขาไหม อยากได้แพะภูเขานะ อยากเจอว่ะ ฝั่งนี้เป็นทะเลเหรออู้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 
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
เรียบร้อยวิวกูหาย เฮ้อ ทำอะไรของกูวะนะ แม่ง ตายโง่ชิบหายเลย กูมาถูกที่ไหมเนี่ย แม่งกูยิ่งจำทางเก่งๆอยู่ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ภูเขาลูกนี้แหละเออใช่ไอเนินที่นี่แหละ นั่นไงเลเวลกูอยู่นู่น แม่ง โอ้กูขึ้นเขาผิดลูกไปรอบนึง ของกูหายหรือยังวะนี่ ยังของยังอยู่ของยังอยู่ แม่งตายโง่ ตายโง่สุดๆแล้ว มีสาเหตุการตายไหนโง่กว่านี้ไหมครับ แม่งโคตรคลาสสิกเลยแม่งตายได้สุดยอดมากอัจฉริยะ เฮ้ย emerald ตายได้แบบ น่าเกลียดมากอะ ไม่น่าตายอะ ถือถังน้ำก็อยู่ในมืออยู่นะถังน้ำกูแม่งวางไม่ทันเว้ย ลืมมาเลยว่ามีถังน้ำ กูตายจากการตกที่สูงเนี่ยนะ ขอร้องเถอะวะ โอ้โหเวลกูหายไปเป็น10ให้ตายสิ รับไม่ได้ กูตายกับ อะไรแบบนี้เหรอ โอ้เอาแม่งยังจะนี่อีกโอ้โหมือกู Minecraft แม่งยากว่ะ <laughs> Minecraft แม่งเล่นยากว่ะ มันจะเล่นนานในการควบคุมกูแม่งอัจฉริยะมาก ดูผมโดดลงไปเนี่ย MLG ตรงเนี้ยผมบอกเลยโหดไม่มีใคร เมื่อกี้ผมยังไม่ตั้งสติเฉยอันนี้ผมเอาจริงละดู ปึ๊บเป็นไงเกือบไม่ได้ไอสัตว์กูเกือบวางไม่โดนชิบหาย <laughs> สำหรับคนที่ดูคลิปโง่ๆสั้นๆอันนี้มาจนจบก็ ขอบคุณมากนะครับผมก็อย่าลืมกด Like กด Sub ให้กันด้วยนะครับผมก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมโชคดีไม่มีหนี้ครับสวัสดีครับ
She will come when she's run out of young blood, she hates to see me fall. That's why she leaves at sunrise.